สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องฝ่ายสุบองสุบอนสุผู้สุคนอยู่กับแม่นางตองอู ช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่นางตองอูมารับจ้างค่ะ รับจ้างหักข้าวโพดฝุ่นพนักงานอีกผู้หนึ่งอยู่ฝั่งฝุ่นคนละหน้าเด้ออย่าหักมั่วเด้อจ้าอย่าหักมั่วเด้อเอาคนละหน้านะคะ อืม พี่น้องมื้อนี้มารับจ้างยายนาง มารับจ้างสร้าง เออ รับจ้างสร้างเฮ็ดเฮียน อันนี้ที่เพิ่นเออเพิ่นปลูกข้าวโพดมื้อนี้เพิ่นหักข้าวโพดแม่นางตองอูเลยมารับจ้าง เออพอได้อันซื้อนั่นปลาทูป่นมื้อแลงไปครับพี่น้องไปหาข้าวโพดแม่นหยังเอาอหย่างสิมากินข้าวไว้แท้บ่ทันได้เที่ยงอยู่
เศร้าเศร้า
เออ มาครับพี่น้องไม่อันนั้นนี่มาหาข้าวโพดไม่ได้จักถุงก่อนค่อยไปกินข้าว
โอ้ย
นี่นี่นี่ยังหิวข้าวแล้ว <laughs> มากินข้าวเด้อ
ผู้หิวข้าวก็หิวว่า
ผู้หิวข้าวก็หิว ที่จริง ที่จริงเขาเฮ็ดจังซี่บ่แม่นหรือ นี่
เอาแต่นี่ล่ะเขาเอาอันพระเจ้าบ่เอาอันนั่นออก
นี่ จังซี่บ่แม่นบ่ โอ้บ่เอาเปียกออก
เออ
เห็นแบบบ่เอาเปียกออก
บ่เปียกออก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อนั่นหาข้าวโพดรับจ้าง มากินข้าวเด้อได้กินมาแล้วเด้อมุมผุ่นเป็นจังได้ข้าวโพดมะนาดีแท้ขี้ฝุ่นไงคุบถีบคุบเดียนปาดปักนี่แม่อ้าวมันอย่างละคุณตามาคุมงานบ่ค่ะ
อิหยังตา
<laughs>
จะไปหักตัวมันให้บักทั่วขึ้น
โอ้ยกะเหลียวเบื้องต้นบักทั่วอยู่เนาะสิไปย่ำต้นบักทั่วซะใด
บ่บ่ให้หักตัวดอกโคตรออกกันดอก
โอ้บ่หักต้นข้าวโพดออกโอ้บ่ได้หักเอาออกดอกหักแต่ฝัก
เออหักเอาแต่ฝักมัน
ซุมนี่บ่บอกกันทีแรกเนาะก็หากระตัวโตนั่น
มัน หักแบบนี้ติ
เอ๊ะจักแล้วเขาปล่อยให้เด็ดเขาปอกบ่เห็น
บ่
บ่บ่บ่เพิ่นบ่ปอนบ่
หักแบบนี้ล่ะ
เห็นเขามาเห็นทุกอย่าง
แซมไปพร้อม เออบ่หักต้นให้มันเป็นปุ๋ยใส่เนาะ
บ่ให้เกียร์มันอันนั้น
อืม เออ ให้เคียมันเกาะปลาควนหุยหลุด
บ่ควร
มาเด้อพี่น้องมาเด้อรับจ้างรับบายบ่เฮ็ดก็บ่ได้บ่มีรายเข้ามีแต่รายออกมาหาข้าวโพดรับจ้าง
ยุคโควิดเจ็บ
ยุคโควิด <laughs> ยุคโควิดไม่มีอะไรทำเราก็ต้องมาหาข้าวโพดนี่แหละค่ะ
เขาก็สิบอกว่าดีแล้วมีงานทำอยู่
เออดีแล้วมีงานทำดีตัวนี้เพิ่นจ้าง
แต่บ้านแม่ยังบ่มี
ดีตัวนี้เพิ่นจ้างมันบ่เพิ่นบ่จ้างก็บ่มีแนวเฮ็ดแล้วอยู่บ้าน มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อละสามร้อยอยู่ดิสิถึงมื้อละสามร้อยเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้เฉลี่ยอยู่บ้าน อีหยัง
ว้าย
อย่ามาคุมงานได้ยายตุย
ว่าก็ได้ทวงเดียวตัว
แต่บุญเด้อ
โอ้ยบ่ต้องมาสั่งทีมงานนี่เขาเป๊ะอยู่แล้ว
เปอยู่แล้วมันบ่
บ่ต้องห่วง บ่ยามดอกมิแต่สิอีลาอีเลียไปเลย
บ่มาเก็บ เก็บไปเก็บจูไปกินได้ดิ
บ้าได้ได้พอถุงอยู่
โอ้ย
บักเขียบแหม่คือบ่นั่นนั่นบีบแน่แมงกินเบิดแล้ว
ไม่ได้เก็บ สามมื้อแล้ว ไม่ได้เก็บสามมื้อแล้วบ่เก็บ
เก็บแน่เก็บแน่
ว่าว่าใส่นั่นเพิ่นหัวเพิ่น
เมื่อนี้แหละที่เก็บ
มาได้นั่น
อัน มีแต่สร้างไปรับจ้างบ่นี่มารับจ้างสร้างนี่นี่บ่ยอมแพ้นะคะ
มารับจ้างสั่ง
บ่ยอมแพ้นะคะ
วางสิล่ะ ตัว กูบ่อยากต้นลงบ่
เอาเพิ่นว่าให้เหยียบตะบุญบอกว่าให้อันนั้นเอาอันนั้น
โอ้แล้วสิให้บักตัวแล้วปีก
เออให้บักชั่วปีคืน พูดไอเดียแล้วอยู่ดอก
เงินนี่หรอ เดี๋ยวมันเท้าขึ้นนะ
เอา เนื้อสุพรรณเอาใส่ถุงกระสอบ ทีมมาเด้อกินข้าวเด้อทางคุณฮะ
เอ๊ะเอ๊ะมากินข้าวด้วยนั่นมาสวย
ยายตูม มากินข้าว
เอาอาจุ่มมันละสิ
เอ้ยเรามาแล้วทีมงานนั่น ใส่ถุงมือในร้านเจ
อ่ามากินเมื่อเอ็นไปกินข้าวแม่
ฮะ
เมื่อเอ็นไปกินข้าว
โอ้มาเอิ้นไปกินข้าวโอ้มาเอิ้นพนักงาน
ว่านี่ล่ะสิมาย้ำไหนเนาะหิวข้าว
เมื่อเอ็นไปกินข้าวไม่
นายจ้าง
แล้ว
ได้มาหักเลยนี่ไม่ได้แต่ง
ขึ้น นายจ้างมาดีแค่มาเอิ้นลูกน้องไปกินข้าว
ไม่ได้แต่งโตอยู่ กินข้าวแล้วบุญก็จะสิลงทำงาน
เฮ้ยบัดฉันหอดเคียงอยู่กับมาเอิ้นไปกินข้าวแล้วเฮ้ย
ข้าวเช้า พากันมาแต่เช้าพุ่นเว้ย
มาจะเศร้าละนอกระย่านอันนั้นบ่ได้ตามเป้า ในมือละสามร้อย จะดีได้ดีเพราะได้ซื้อเห็นปลาทูไปปนแรง
ไม่ได้ซื้อแล้วกินเลย
อันนั้นมองนั่นมันบ่พอเด้อนั่นปุยสิมันคือเป็นเวิง
เออมันนั่นน้ำขัง
น้ำขัง
น้ำขังอะไรน้ำขังมันจืด
เออโอ้ย
วางสิล่ะ
มือ
คือ
เที่ยงกันแล้วแล้วนี่
คือมันสั่ง
นอตะบุญเที่ยงกันแล้วแล้วนี่เพราะว่ามันห่าง
ก็มาตั้งแต่วันนี้
หางมันบ่หลาย
อืม
ถึงน่าจะอยู่รอนี่
มันงามแต่อยู่รอขอบนี่เนาะ มาเด้อพี่น้อง <laughs> ฟาดเบิ่งอันข้าวโพดเพิ่นปุ่นฟัก ข้าวอันนี้เขาเอิ้นข้าวโพดอีหยังนี่
เรื่องสัตว์
โอ้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พี่น้อง
นี่หักงานเดียวกัน
หักง่ายอยู่โอ้ยคันแดดไม่ใช่สิหักง่ายกว่านี่เด้อ
อันเมื่อเช้านี้มันมีเรื่องเดียวเนาะ
เหนียวเหนียวตัวมันนั่นคือฝนเนาะ
อันนี้มันเหนียว มันถือฝนแล้วมันเหนียว
ทั้งหมอกทั้งฝนเนาะ
เออคันมันแดดแดดนี่หักป้อแป๊ะป้อแป๊ะพุ่นแล้ว
เฮ้ย อยู่มุมเก่าพุ่นน่ะคนไปหากันอยู่มุมสุด
ไอ้กูรู้เนี่ยคือเดียวคนที่มามุมสีของหมอที่เป็นคนมุมคนละมุมกัน
บ่รู้เลย
เจ้าก็ห้องเอื้นผัวจะมาดู
คนละคนละหมู่ติหมู่แปดกับหมู่เก้า
คือนั่นคนละมุมคนละเกตแท้จ้างพนักงานมา
หมู่แปดกับหมู่เก้า
อ๋อ หมู่แปดกับหมู่เก้าเนาะ
ป่านว่าหมู่แปดหมู่เก้าแท้ไปเอื้นเพิ่นมาดู
แยก
เอา
อยู่ไหนแล้ว
กัน
มาโฮมกันดู
ก็อยู่หมู่แปด
เออเดี๋ยวเบิ่ง
เราอยู่หมู่เก้าเนาะ
โลกกินไปเก็บเบิด
นกกินบักเขียบกันยังว่าเก็บเอาแน่เสียดายมันเก็บมาไว้ถ้าให้พนักงานกินเนี่ยแก้เบาหวาน
เออ
ตัวหวานพร้อมกัน
เบาหวานความดัน
เขียบจากที่ไหลขึ้น
แม่นอยู่อันนั่นนั่น มันถือฝนซื้อๆคันว่าถือฝนนี่ปานนี่โอ้ยตกหน้าแล้ว ถือฝนอันนั้นฝนตกทำมันเลยเหนียว
แม่นอยู่ฝนตกเมื่อคืน
มันเลยหักยาก
ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ
ตกแหงตกกระตกรถ
มันตกซ้ำอีกจากมือสองมือนี่ก็ได้กินข้าวน้ำ
โอ้ยอย่าเพิ่มตกตัวหักข้าวโพดแล้วก่อน
แม่น มื้อนี้อันนั้น มื้อนี้ก็สิตกอีกเด้นี่ เพราะว่าอากาศร้อนแต่เช้า มาเด้อพี่น้อง มาหาข้าวโพดรับจ้าง เกนาง เกนางเนาะนางอยู่บ้านถ้าจ่ายเงินถ้าเดี๋ยวไปหาไปรับเงิน
เดี๋ยวงานออกไปรับเงิน
มาหาข้าวโพด ข้าวโพดยายนางข้าวโพดยายตุย มาหารับจ้างรับบายพี่น้องคันว่ารับจ้างรับบายก็บ่มีเงินใช้ต้องมาหารับจ้างเออมันมีแต่ปองออกหลายมันบ่มีปองเข่ามื้อนี้ดีเพิ่นมีหักข้าวโพดก็เลยมารับจ้าง
ได้ฝันใหญ่ๆมาเด้อ
อืมลงทุนเขาซื้อสุกถุงมือใหม่ผุนได้นี่
ออก ออกออกลงทุนบทใหม่บท
ลงทุนซื้อฮอดถุงมือนะคะ อืมพนักงานใหม่เนาะดีก็มีงานอ่ะ เพิ่นได้ยินเฮาเอิ้นเพิ่นมากินข้าวบ่บ่แม่นเพิ่นกินมาแต่บ้านเหรอติ
ไอ้ตุ่มจะกินได้ได้ไหนก็ได้กิน
ลูกยายตุ่มบ่แน่ล่ะเพราะว่าเพิ่นหัวก็มาตรงใดนั่นก่อนเถือข้าวหนึง
ตุ่มก็ได้เพิ่นมากับไผ
โอ้ย เพิ่นหัวจะมาเพิ่นก็บ่กินดอกเพิ่นก็ย้านเพิ่นบ่ได้ตาม
กลัวเพิ่นมาบ่
หา
เป้าคือเฮานี่ล่ะ
หัวเพิ่นหัวก็มา
แต่เฮาก็ยังย้านบ่ได้ตามเป้าเนาะ
ทุกคน เพิ่นเป็ดกับลูกชายนะ
นาย
แล้วว่าบ่รู้ว่าเพิ่นกินข้าวไปเอิ้นไม่รู้
นาย กินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
ก็เรียกกูไปกินรู้แล้วกูหิวข้าว
บัดสิบ้าน นายจ้างบ่เอิ้นกินข้าวกินน้ำ
ข้าวเจ้า
อืมกินข้าวซะ
เป็นข้าวเที่ยง พนักงานมาแต่เช้าไร
นี่สุพรรณเจ้ากระสอบเก็บเอาเด้อ
ก็เลยไม่ได้กินข้าวเช้า
ไปทิ้งไปให้ กินหอดไปเก็บอยู่อันนั้นอันนั้น สระบุรีโคราชเนาะข้าวโพดอันนี้เนาะ แต่กันแต่ว่านั่นเขาปอกเปียกจังสี่เด้นี่เขา
เออเขาปอกเปียกมัน
เออเขาปอกเปียกพร้อมเด้
แม่น บอกเอ้ยกระจกก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ
อันนี้มันปอกเปียกก็ได้แต่มันซา
ตัวไอ้ผู้ล่ะ
มันซาจะได้ความไว้ก็ต้องเฮ็ด
ไว้บ่ซาเด้อ
เอิ้นอยู่นั่นมา
สำหรับคนแก่เป็น ขีกออกปวดจังสี่แก่ปุ๊บเลยนี่หักจังสี่เลยนี่นี่นี่เลือดนี่เห็นบ่ แต่ว่ามันบ่ได้น้ำหนักติ
บ่เขาไปซีคือเก่าได้แม่
เออ
เขาไปซีคือเก่าเขาสั่งตะไนตัว
เออ อืม
จะไปสั่งฮอดเปียกได้จังได เขาไปซีก่อนเด้อเดี๋ยวเขาจังเสียมาตั้งให้เขามือได้จักถุงอ่ะ
คันแม่นถึกแดดนี่โอ้ย คันแม่นถึกแดดหักปูเปปูเปเด้อบ่แม่นอันนี่
นี่ถุงที่สองขาอยู่นี่ มึงไปว่ากูจะเยี่ยมปวดนี่ง่ายจนตุยก็ช่วยมันที่เต็มหัวเนาะมึงก็ได้
ซอสิเต็มสอบติเพราะในสอบมาจากบาท
อยากนี้เขาได้บอกฮอดกัน
ตีราคาไปนี่
ว่าได้มีฮอดราคาอยู่
ให้พวกฉันอุ่นใจเนี่ยเป็นอย่างพวกฉันก็มารับจ้างกับบอกราคาพวกฉันแน
ก็ได้บอกฮอด่ราคาปล่อยหักอย่างเดียว
เอา ปล่อยให้หักอย่างเดียวพัดว่าก็บอกราคาในสิได้แบบใดจังใดก็บอกอันลูกจ้างนี่เป็นอย่าง
แต่มันใส่แต่แต่แต่เพียง
เออสิได้มั่นใจนี่เป็นอย่าง
เอากินข้าวจังบอกกันก็ได้
เอากินข้าวจะบอกกันพันว่าเอา
ลูกค้าอันคนจ้างเนี่ยแล้วลูกจ้างผู้นี้แล้วแต่
เออ
สบายสบาย
เออ
จะกันเองเนาะ
กันเองเนาะ
มันจะกันเองเอา
สิให้จังได
จังใดให้จังใดก็ค่อยให้เอา พอได้อย่าให้มันได้ขาดอย่าให้ขาดปลาทูเข่งนึงเด้อ
ยายขาดทุนได้ที
อย่าให้ขาดทุน
นั่นนี่งามอยู่
แล้วนายจ้างสิให้จังไดอยู่สิ
น้ำบ่ขัง
เออ มาเด้อกินข้าวเด้
จากเกินไปก็มิจีดี
อ โมหูจากเออไผก็มีซีรีอยู่เลยบ่ติ่งคิง
เสียงรถผู้ใดเรียนอยู่ทางไหน
เสียงมอเตอร์ไซค์ผู้ใดมา
มีคนเรียนอยู่โซล่าเซลล์ดิ
โอ้เพิ่นนั่นนั่นอยู่ในอันนี้เพิ่นตรวจงานเพิ่น บักเขียบกับเก็บพี่รอพี่ให้ขึ้นหลาย
บ่ได้มีไม้บ่ได้เอาไม้มานำ
ไอ้นายมาไป
ไม้ต่อย
ไอ้นี่ก็เอิ้นมาจ้า
อืม
กินข้าวก่อนแป๊กเป็นลม
จะไปตีเลยจ้าง
<laughs> โอ้ยลม
เอา
ก็เลยสิมื่น
ตีเลยจ้างอยู่มื้อนี้
บ่ได้ใส่เกือบบูด
ทั้งผัวทั้งเมียมื้อนี้
สะอ่อนคันมันถึกคันมันเด็ดเด็ดนี่หักง่ายถึงข้าวโพด อันนี้มันยังยากอยู่มันมันมันเหนียว เอิ้นเอาผัวเด้อว่ามันงูเหลี่ยมกินแล้วติ
พี่น้องเราอยู่นั่นล่ะอยู่ เอิ้นยากแค่หลับไปยังไง
หน้าใหญ่บ่หน้ากว้างบ่
บนคุณเลี้ยงใส่ เฮ็ดผู้เดียวอยู่นี่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อรับจ้างยายนาง รับจ้างอันเกตุยเกตุยแห่งมาคุมงานแล้ว
เออเดี๋ยวสิย่างไป เอิ้นขวางโลด
<laughs> ทางนี้
เอิ้นเขาไว้ขวามึงก็ได้
ทางนี้อยู่ใกล้เด้อตี ทางนี้ยามขาขาม น้าให้นึงก็หอดเถียงแล้ว นี่มันเหนียวยังมา เหนียว ดึงออกยาก อืม
เดี๋ยวมันแดดจังหน่อยเนาะ
อืมเด็ดจังน้อยนี่โอ้ยหักง่าย หักง่ายปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะ เฝ้าเด็ดเอาซ้ำเด็ดบ่ทันได้นา ซ้ำเด็ดบ่ทันได้อันนี้ เสียงฟ้าผ่าเปียง ข้างเคียงนาน้อยคนพลอยไงงอง มองที่เฮา คิดฮอดสาวโรงงานเกือบบอ นี่นี่
อืม
คิดฮอดสาวโรงงานเกือบบอ
อืม
<laughs> ว้ายแม่งอันนี้คืออะไร มองที่เฮาเคยนั่งมอนว่า
อยู่บ้านก็ซื้อหนึ่งอยู่โรงงานเกิดก็ซื้อหนึ่งเนาะ
ฮะ
อยู่บ้านก็ซื้อหนึ่งอยู่ปุ่นก็ซื้อหนึ่งเนาะ
เออพี่เปิ้ลเนาะเออ
โอ้มือกล่อง
สาวโรงงานเกือบเมาส์เก่าก็จะว่าวินหัว ยังไม่ตายอยู่สะพานสองเนาะกระเทยก็ได้เนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยก็ได้ ขึ้นไปเรียนเส้นดาดฟ้าอันเนี่ย
ที่พ่อจะถูกจับเนาะ
อืม เฮ็ดมาเบิดสุยางอรดเนาะกระเทยก็ได้
ส่งอีเก๊ก ตำรวจจับเนาะ
นะคะ
<laughs>
เก่าก็ได้เนาะ
แป้งถุงเก๊ก
อีเปียง
จับไปกินข้าวก่อน
ไปแม่ไปแม่กินก่อน คนมาไป เอาวางไว้ มาเด้อมาเด้อพญานายกินข้าวเด้อ สิว่าเอิ้นดูแท้คุณได้ยินแล้วล่ะก็สิว่าเด้อเนาะ
นี่สิว่าบุกเขียดกินไง
อืม ได้ยินแล้วล่ะก็สิว่าเด้อเนาะ อันนี้กำลังขึ้นตัวนี้อันเคี้ยนั่นนั่น เคี้ยบักทั่ว เคี้ยบักทั่วเคี้ยบักทั่ว
สิกล้องเขาหน่อยค่ะเมีย
<laughs> เมียบ้านนั่นนั่นเอิ้นหาผัวกินข้าวก่อนว่าซั่นมา ผัวบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
ก็สิกล้องเขาหน่อยค่ะเมีย รวยป่านนี้
<laughs> พอลาพอลาอย่าเลี้ยมคักหลายเอาไว้ให้นกให้หยังกินน้ำแน่ <laughs>
เอาผู้สิมาหากระขวดคือพ่อลงรถ
โอ้ผู้นั้นเขาอันนั้นบ่อันนี้ดอกนั่น
ตามมาคือเตี๋ย
อืม
เอ้ย
ผู้นั้นเขารับจ้างบ่คือเฮา คนละรับ มาเด้อพี่น้องเด้อรับจ้างหักข้าวโพดสร้างเด้อ เออ หักข้าวโพดเจี๊ยตุย อีหยังคือพวกขวดน้ำเขามากินน้ำ ดี อายุนี่มันฝักใหญ่อยู่ตัวนี้
อืมแต่หัว
ไว้ยายตุ่มก็สิเตรียมถุงแล้วเออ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 หมด เออก็สิเตรียมถุงอันนั้นกระสอบใหญ่แล้ว มากับผู้ซอยเตะ
มีตัวซอยดอกนี่
ดี
ซอยนี่บ่ได้
<laughs> ตัวซอยนี่บ่ไรเตะ <laughs> ว่าก็สิได้เตรียมถุงปุ๋ยแล้วตอนนี้
กินข้าวไป
กินแล้ว
ไม่นะ
มีแต่สีหักต่ออีกบัดนี้
ก็มาหักพี่
ใส่
นี่ล่ะ
เอาบางพูดมันมันก็มันโดกอยู่ดี
นี่หัก เขี่ยทั้งเขี่ยไม่ค่อยได้เว้ากัน ไม่ได้เอิ้นใส่กัน นี่มันไม่ได้เอิ้นใส่กันเนาะ ค้าใบขอขวด ได้ยินอยู่
<laughs> แต่คอขากคอขากคอขากอยู่ตีเอาเสียงรถผู้ใดไปหยัง
หาพ่อ
ฮะ มาเด้อพี่น้องเด้อรับจ้างหักข้าวโพดเด้อมื้อละสามร้อยเด้อ หรือสิมาเอาเป็นทุงก็ได้ <laughs> ยายตุ่มเด้มื้อนึงสิได้พอถุงปุ๋ยบ่
อุ้ยไปนอนตีด่ะอยู่ใส่ค่อยสิบ่ได้
<laughs> มันก็เป็นยอมเป็นยอมแท้ <laughs> มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่นางตองอูมารับจ้างหักข้าวโพดเด้อจ้า
คักเนาะ
มาจ้าพี่น้องมาจ้า
ต้องอู ป้องเขาหน่อยขาเมียขาเมีย
เออ เออ มาเด้อพี่น้อง เออสิได้อยู่ดอกมื้อนี้เห็นข้าวโพดนาอยู่มีแต่ฝักใหญ่ๆได้อยู่ดอกสามร้อยสี่ร้อย เออสี่ร้อยแต่ก็คือบุญ <laughs> สามร้อยสามร้อยแต่ก็คือละค่าค่าแรงขั้นต่ำ มารับจ้างมื้อนี้พี่น้อง เออ มารับจ้างสร้างนาย สร้างนายกับเกียรติตุยเพิ่น จ้างคนหักข้าวโพด แต่ว่าข้าวโพดก็เป็นมากดีอยู่ด้วยล่ะ ว่า มีแต่ฝักใหญ่ๆ
นี่ได้ทดสอบไปทางอ่ะ
ได้แล้ว แกสิเพราะอันนี้แล้วล่ะ แล้วขึ้นไปกินข้าวตัว
เอาถ้าได้กินข้าวไง
เราไปให้กินข้าวเช้าเออ
อ๋อ นี่นะตะเศร้าสิ นี่คือมา ไล่ๆกันกับใหญ่นี่
อืม มันต้องเด็ดเด็ดแห้งแห้งๆบัดเนี่ยมันค่อยมันค่อยหักง่ายข้าวโพด
ไม่กอด
มันค่อยกรอบหักปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บดึงออกหัก เนี่ยคือจะเสีย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จะว่าไปกินข้าวสิ
กินมาแล้ว
อ่ะโอเคนะคะพี่น้องป้องป่ายสมองสบอสุผู้สุคนแม่นางตองอูหาข้าวโพดก็เดี๋ยวมันสิบ่ได้งานเดี๋ยวมันสิมันสิบ่ได้ตามเป้าที่คิดไว้เออได้พอได้ซื้อปลาทูป่นจ้ามื้อแลงพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยจ้ากดกระลิ่งมากกระโลกน้ำใจแม่นางตองอูขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย